ผู้เล่าให้ฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซีครับ
เอาพี่น้องใครที่รอ
ครับผม
กุมารทองถุงเงินได้พี่น้องเด้อ
โอ้มาด่วน
ครับเอาฟัง
ตัวแดงจึงครึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง
ตัวแดง แมน
ๆอืม
งวดที่ผ่านมา
ได้ได้ยินว่าเอาฟังจากปากแม่เฮียงเนาะ
ปา
อ่า
เอาหวัดดีครับแม่เฮียง
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าไหว
ครับผมอ่ามหาเฮงอ่าม่วน
ครับผม อืม
จ้า
ซืนเจี๊ยบหนึ่งหกห้า
มหาเฮงเจี๊ยบ
ครับ
อืม
ครับผมอืม
น้องใจแฟน
เออ
ช่อง
เพจ
อ่าน้องใจอีกอุ้ยโอ้โหโหพิงกันกับอันนี้ตัวนี้มันธรรม
ค่ะ
<laughs>
ดาตัวครับพี่กันนี่
เออ
นั่งพิงอยู่นี่คือหนามบักจับนะครับพี่ครับ
เอามาพอดีสายด่วน
อ่าเคยได้ยินข่าวว่าตอน เอาเอาเอาสิ
อ่ะ
แม่เฮียงกัน แม่เฮียงเอาเลข แปดแปดหก ของน้องถุงเงินไปเสี่ยงติ
แปดแปดหก
แปดแปดหกพี่เชียง
เออ
พี่เชียงแล้วมันนี้ฝันว่างูนั่น
อ่าฝันไว้จังไหน
งูมันกินช้าง ฝันว่างูกินช้าง
ฝัน แม่นบ่อันนี้เอาแปดแปดหกบ่ฮือเอาหาหนึ่งเก้า
โอ้หาหนึ่งหาหนึ่งเก้านั่นฝันว่างูกินช้างอันแปดแปดหกนี่มันได้มันได้ฝัน
โอ้อัน
มันได้ฝัน แปดแปดหกมันได้ฝัน
เอาหาหนึ่งเก้าเลขของน้องถุงเงินตั้งบอกตั้งตั้งต่องวด
แต่งวดก่อน
เออ
แต่งวดก่อนก็เลยตามมาเรื่อยวันนี้ก็เลยว่าบอกของเงินเลยว่า
โอ้ อืม
ถุงเงินแม่สิเอาของถุงเงินเลขเก่านี่ไปเสื่องได้บ่ลูกเขาว่าได้
อืมอืม อืม
แม่ลองเสื่องเบิ่งบัดนี้ก็เลยเขียนเสื่องเนาะ
อืม อืม
เขียนเสื่องแล้วอันจังได๋จะมาฝันเห็นงูใหญ่งูดำใหญ่
โอ
โอ้มันเปิด
้
โอ้
นั่นเปิดแฟลชอยู่นะ
งูดำมันนี่
อืม
ไฟคนเดียว
เออ
ช้างตัวหนึง
บ่าวอีสาน
มันก็ยืนอยู่นี่ ช้างมันช้างน้อยดอกตั้งแม่นไปใส่ช้างน้อย
เออ
ประมาณสองสามเดือนน่ะช้าง
อ๋อ เห็นแต่สร้างน้อย
เป็นช้างน้อยช้างใหญ่บ่เห็น
โอ
เป็น้ช้างน้อยมันยืนดูงูพันงูจะมาใส่เรื่อยไม่ใส่ดอก
เออ
งูมันตัวใหญ่ใหญ่งูใหญ่แห้ง
มันสิบ่ทอน
งูตัวนั้น
ต้นพร้าวนี่บ่งู
โอ้ซ้ำถังสีน่ะ
ถังสีถังแดงไงเฮาเนี่ย
ถังสีอันถังสีสิท่าบาทน่ะถังใหญ่น่ะ
โอ
อืมอืมอืม้อืม
ป้าโท
งูยังคือสีใหญ่ค่ะแก
ซ้ำนั่นแหละใหญ่แห้งดำอีหลีใหญ่อีหลีหลอจนได้กินช้างน้อยได้ละไป
โอ้โธ
ป้าโถงูกินสร้าง
โอ้ไม่เฮี้ยงเออฝันว่า งูไปเอาเลข อันหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยง
แม่นอาหารหนึ่งเก่าไปเสื่อง
เลยฝันว่า งูกินสร้าง
งูกินช้าง
เออเอาบาดนี้
งูกินช้างวันนี้อำก็เลยว่าเอ้ามันสิกินจังไดอันเอิ้นหาผู้ใดก็บ่เห็นก็ว่าไปผู้เดียวเห็นอยู่นำป่า
อ
เออื
ม
วันนี้ช้างมายืนอยู่แม่ก็บ่เห็นจักไปไสมันแม่ก็บ่เห็นเนาะ
เออ
เอาช้างเรื่องอันนี้งูอันงูสิกินช้างงูสิกินช้างมีคนซอยแน่ซอยซอยอันช้างแน่ก็เลยว่าสิ
อ๋อ โอ
วัน้นี้มีแห้งก็บ่กล้าไปย้านงูมันกินเนาะแต่มัน
เออ
ครับผม
กินช้างได้มีแห้งก็ย้านงูกินเนาะแห้งก็เลยบ่กล้าไป
เออ
วันนี้ก็เอิ้นเอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาซอยก็บ่เห็นผู้ใดมา
อืม
โดนเติบ ว่ามีคนเฒ่าย่างมา
เออ
อืม
คนเฒ่าย่างมาบัดนี้ย่างมาแล้วก็เลยตาตาอันงูอันใหญ่น่ะมันกินช้างก็เลยตาเฮ็ดจั่งใดสิเอาซอยมันได้ก็เลยว่าซี้
อืม เออ
ก็ฝันบัดนี้ก็เลยตาแล้วก็แล้วก็ย้านคือกันแล้วก็ย้านงูกินเราคือกัน
เออ
แล้วก็อยากสิย้อนอยู่แล้วก็เลยได้ได้อิหยังดอกแล้วก็ไปไล่แล้วก็ย้าน
เออ
ย้านงูตัวนั้นกินแล้วก็บ่กล้าไปไล่แล้วก็ยืนอยู่หั่นนี่
โอ้
งูน่ะก็มันก็ค่อยกลืนช้างลงไปกลืนค่อยกลืนลงไปค่อยกินเนาะ
โอ้อืมอืม
เมื่อค่อยอ้าปากค่อยกลืนลงไปมันง่าง่ามันน่ะ
อืมอืม เออ
มันเอาหางมันนี่รัดรัดขาสองขาไว้ก่อนได้
อืม
มันเอาหางน่ะรัดขาไว้
อืมรัดขาสร้าง
รัดขาช้างสองขา
โอ้เกี้ยวพันขาสร้างไว้
แม่นมันเกี่ยวเลยเด้
เออ
โอ้
เกี่ยวขาช้างสองขา
อืม
มันนี่มันเกี่ยวแล้วช้างน้อยเป็นล้มลงบัด
เออ
ครับผม
ล้มลงแล้วบัดนี้มันก็ค่อยๆกินทั้งง่ามันนี่เอาง่าง่ากับปากงูนั่นงูมันก็อ้าปากกินน้ำ
เออเออเออ
ป๊า
ง่า
โอ
ดมาเฮ็ดคักเฮ็
้
กิน
ดแหน่แท้
โอ้
เข้าไปแล้วค่อยๆกลืนไปค่อยๆกลืนไปมันมันก็กินสองขานั่นเข้าไปนำ
เออ
โอ้
มันสองขาทางหลังนั่นชี้ขึ้นทางฟ้า
โอ้สองขาสี่ขึ้นหนึ่งฟ้า
มันสิเป็นอีหยังก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้แปลบ่เป็นเนาะ
อืมแต่ว่าเอาเลขหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยงเลขฝันเห็นทั้งสี่
แม่นหาหนึ่งเก้าฝันเห็นจั่งซี้
อื มอืม
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใดก็เลยแปลบ่เป็น
โอ้
ก็บ่ฮู้สิแปลก็ให้นักซี่เพิ่นแปลเบิ่งว่า
ให้เอ่อให้เอฟ
แปลช่วยกันเบิ่งเนาะ
พอเอาว่าง่ายๆว่าเอาหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยงเลยฝันเห็นงูกินสร้าง
แม่น
เออผู้เฒ่ามาที่หลังมาอั่น
ผู้เฒ่ามาทีหลัง
สีมาซอยสร้าง
สิมาช่วยสร้างช่วยบ่ได้
โอ
งูน่ะมันกิ้นช้างอยู่
โอ้อืม
ช่วยบ่ได้แต่ว่าคนเฒ่านี่มามาทีหลัง
เออ
ก็บ่สิแปลจั่งใดแปลบ่เป็น
โอ้เอาบ่แปลจังไดคือคือเสียงเลขอะเด้
ช่วยกันแปลเบิ่ง เสี่ยงเลขบ่
เออเสียงเลขละสิไปแปลอีกว่ามันแสดงว่ามันเลขมันสิได้แล้วมันสิอยู่แล้วตัวนี้เนาะ
มันสิเข้าบ่เสี่ยงเลข ช้างมันล้มลงแหม
เออ
ช้างนอนลง
เออ
ช้างมันนอนอยู่แหมช้างมันนอนลงแหมนอนลง
เออ อืม
นอนลงงูมันก็ไป
เออ
กินทั้งหน้านั่นกินค่อย
กินแต่ทั้งง่วง
ค่อย
กินหัวกินเข้าไปฮอดขาหน้า
ทั้งง่วงว่าไปหาไปหาขาสองสองขาทางหน้าน่ะ
เออเข้าไปเครื่องตัวแล้วบัดนี้ขาสร้างเลยซี่ขึ้นทั้งฟ้าสองขาติ
แม่นที่ว่าสองขานั่นชี้ขึ้นทางฟ้าว่านี่
โอ้
ที่สองขานั่นมันอยู่ในปากงูอยู่แล้ว
เออเออเออ
มันกินกำลังกินเข้าไปแล้ว
อ๋อ
กับง่วงมันน่ะ
อ๋ออืม
มันสิเป็นอีหยังมันสิเป็นเลขอีหยังก็ยังบ่ทันเข้าใจว่าบ่ก็แปลบ่เป็น
เออ อ่ะบัดนี้คือ
เพราะว่าเลขมันตายแล้วจ้ามันก็คือจั่งว่า
เออ เออเลขเลขมันที่อยู่แล้วก็ได้ว่าได้เนาะ
มันล้มลง เลขมันอยู่ได้ว่าติ
เออเลขตัวเสียงนี่หาหนึ่งเก้าเนี่ย
มันสิมาหาหนึ่งเก้าบ่
เอาจักแล้วตัวเสียงเสียงหาหนึ่งเก้าตัวค่อยฝันทางสั่นแม่นตี
อืม
หาหนึ่งเก้าฝันหนึ่งสี่หน้าฝันหนึ่งสามเนาะ
เออบัดนี้คือว่าน้องถุงเงินมาย้ำเอียงบัดนี้
น้องเขาเงินมาอีกมื้อเช้านี้
เออ
มาเพิ่นว่าแม่แม่เพิ่นว่า
อืม
เลขสามตัวเด้อมันยายว่าเพิ่นว่าบ่แม่น
โอ
โอ้โธ่
สอง้ตัวเด้แม่เพิ่นว่า
เออ
มันเป็นสามตัวสามตัวตัวใดอีกบักนายเลยว่าสิ
เลขสามตัว
อืม
มันตัวใดล่ะลูกก็เลยว่า
อืม
มันเป็นตัวใดล่ะลูกก็เลยว่าบอกเพิ่น
เออ
อันยายเพิ่นให้ตัวนี้มาแม่แม่ไปบอกแม่ไปบักหลาไปไปบอกแม่ไปเพิ่นว่า
เออ
อืม
แล้วก็ซื้อสองตัวสามตัวไว้เพิ่นว่า
เออ
อืม
ตัวใดล่ะบักนายตัวใดล่ะลูกก็เลยว่าสิก็ดีใจเนาะเพิ่นได้สามตัวมาให้เนาะ
เออ
อันตัวใดล่ะบักหลาก็เลยว่าสิบัดนี้ก็เลยว่ามานั่งอยู่แม่แม่มานี่มานี่เพิ่นว่าถุงเงินอันยายทุ่มให้เลขมาเพิ่นว่า
เออ
สามตัวเพิ่นว่า
อืม
ตัวใดล่ะบักนายเลยว่าสิเพิ่นก็ว่าอันนั้นเก้าเก้าหกเจ็ดเพิ่นว่า
เออ เอา
ตัวเก่า
เก้าหกเจ็ด
เอามันเลขตัวเก่าตัวนี้
เก้ามาใส่
อืม
เก้าหกเจ็ด
เออโอ้ก็เห็นว่าตก
เพิ่นเอาเก้าใส่ข้างหน้าเก้าหกเจ็ดเพิ่นว่า
เก้าหกเจ็ดแต่ว่าสองตัวที่เห็นเพิ่นเขียนใส่หน้าผากมาให้
อืม
ใส่หน้าผากนั้นเป็นหกเจ็ด
โอ้ตัวตัวนั้นตัวนี้
อืม
อืมสามตัวนี่มา
เพิ่นว่าเก้าหกเจ็ดแม่เก้าหกเจ็ดเพิ่นว่า
เอ่อ โอ้
มันสิมาได้บ่ล่ะลูกมาแล้วบ่น่ะมึงนายมันมาแท้บ่ยายว่าให้ตัวนี้ล่ะแม่เก้าหก
โอ้นี่อันนี้ยายทุ่มเป็นผู้สั่งมา
ผู้สั่งมาให้บักให้บักหำมาบอก
อืม
กลาไปบอกแม่ไปลูกไปบักกลาไปบอกแม่ไปเพิ่นว่าเพิ่นมาสอนให้ฟัง
เออ เออ
บักลาบักลาเพิ่นว่ามานี่มานี่เพิ่นว่ายายสิให้เลขไปให้แม่ตัวใหม่เพิ่นว่า
อ๋อ เออ
เอามาเอามาสามตัวพามาเพิ่นพาเมื่อหาแม่เด้อเพิ่นว่า
เออ
วันนี้ไปหาพ่อนำเด้อบักลาเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกหลานเพิ่นไปหาพ่อนำเด้อบักลาเด้อเพิ่นว่าเมื่อหาพ่อตัวนำเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ที่ อืม
มาอยู่แต่นำยายหลายเดี๋ยวพ่อแม่ก็สิเครียดเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นว่าย้านหลานย้านนำย้านแม่น่ะเครียดให้หลานอย่าไปอยู่นำยาย
โอ้
อันเพิ่นก็บอกหลานเพิ่นสับๆ
ไอ้ อาแห่งว่าอันอัน
ไปหาพ่อกับแม่แหน่เด้อเพิ่นว่า
ถุงเงินนี่ไปเรียนอยู่อยู่ตักกับยายทุ่ม
อยู่ก็ได้ทุ่มสิบ่มาหาพ่อหาแม่
เออ เออ
ก็ย้านว่าตั้งอันแม่กับพ่อเครียดว่า
เออยายทุ่มเขียนเลขให้แล้วคือเอ่อใส่หน้าผากมาแล้วคือเก้าคือหกเจ็ด
หกเจ็ด
เออบาดนี้ถุงเงินก็เรียนอยู่พุ่นอีกคือเก่า
เพิ่นมาบอกใหม่บอกเลขสามตัว
บาดนี้ยายทุ่มได้เออยายทุ่มนี่ก็เลยย้ำเลขให้
ย้ำให้อีก
เออสามตัวเลยบาดนี้
เพิ่นว่า สามตัวเพิ่นว่าไปแม่มึงเด้อเพิ่นว่าไปพ่อมึงนำเพิ่นว่าพ่อมึง้ซื้อนำเพิ่นว่า
โอ คันออกตัวนี้มาเนี่ยพอไหวเนี่ยเฮ่ตึมตึมเลยนี่
บัดนี้เพิ่นเลยวาจั่งซี้อั่นไปบอกพ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นว่าพ่อกับแม่มึงซื้อ
ซื้อไว้แล้วเนี่ยเก้าหกเจ็ดเนี่ย
เพิ่นว่าเก้าหกเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ซื้อเด้อเก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเพิ่นว่า
ซื้อหมัดหมาดเมื่อเช้านี้แล้วหกเก้าหกเจ็ดนะ
ก็เพิ่นย้ำ บ่
เออก่อนออกจากบ้านเนี่ยบ่เป็นบ่เป็นถุงเงินให้ซื้อบ่เนาะบาดนี้เนาะ
น่ะ จักแล้ว
อืม
อีหลีน่ะเก้าหกเจ็ดอีหลีบ่
เออซื้อไว้แล้วเก้าหกเจ็ดเนี่ย
น่ะ
อืมยังบ่ทันได้ฮู้เด้นี่เพิ่งฮู้นี่ว่าถุงเงินมาย้ำให้เนี่ย
ก็เพิ่นว่าเพิ่นว่าอั่น ก็พ่อเพิ่นว่าไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นว่า
โอ
อืม
้
อืมไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อพ่อกับแม่มึงซื้อเพิ่นว่า
ลอตเตอรี่หลายๆนี่เลือกเอาเก้าหกเจ็ดไหม
อื
อืม
อืม
ม
กวาดไว้แล้วว่าซั่นเถาะ
บัดนี้
กวาดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาไปให้พ่อมึงไปไปให้พ่อกับแม่มึงเพิ่นว่าให้พ่อ
เก้าหกเจ็ด
อืม
กับแม่มึงซื้อไปบอกพ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นว่า
อืม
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 เพิ่นย้ำจั่งซี้ล่ะมื้อเช้า
แสดงว่า ถุงเงินจับ มือใส่บ่มื้อเช้านี่ฮะ
อืม
อืม
แต่เลยเอาไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นว่า
อืม อืมเพิ่นย้ำเพิ่นมาย้ำคักแม่นบ่
ตัวนี้เพิ่นว่า บ่ย้ำครับบอกตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
โอ้
ตัวเดียว
เก้าหกเจ็ด
ยตัวเดียว
อ่าแสดงว่าหกเจ็ดนี่น้องถุงเงินถือเขียนใส่หน้าผากมานี่
อืม
แม่นแท้แล้วเนาะ
จังเลยเพิ่นก็วางซั่นเนาะก็ตามเพิ่นเว้าเนาะก็ไป
โอ้เว้าตามเพิ่นเว้า อืม
ตามเพิ่นเว้าตามจังซี่เพิ่นเว้าสู่ฟัง้ก็เว้าจังซี่เนาะ
โอ เออเออ
ก็เลยโทรไปหาก็เลยว่าเด้อสิโทรไปดอกก็เลยว่าสิโทรไปสองรอบแล้วเราบ่รับบ่ว่างก็เลยว่าสิ
เออ เอา โอ
อื้ ม
อืม
เพิ่นมาแต่พุ่นละแต่ล้างถังอยู่พุ่นมันก็เลยอันนั้น
เออ เอา
โทรไปบัดนี้เพิ่นก็โทรโทรบ่ติด
เออ
ละแม่โทรบ่ติดพ่อบ่รับ
เออ
พ่อบ่รับสาย
เออ
ยังค่อยโทรพ่อใช้งานอยู่พุ่นน่ะ
เออโอ
เออต้องค่อยโทรไป้
อืม
เออ
โทรให้พ่ออันรับแล้วค่อยเว้าพุ่นน่ะต้องค่อยบอกพ่อเด้อแม่เด้อ
เออ เอาอันนี้ก็คือน้องถุงเงินมาย้ำให้แล้วเนาะ
ครับผม
อืมย้ำให้แล้วก็คือหกเจ็ดตัวเก่าหั่นน่ะแต่ว่าเอาเก่ามาใส่ข้างหน้า
อ่า
อืมโอ้ยได้สามตัว
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่านี่ละบาทนี่
อืม
เอา
ซื้อง่ายดิ
หกเจ็ดพุ่นน่ะ
อ่า
เลขตัวนี้ซื้อง่ายซ้ำ
ที่แน่ๆตัวแดงๆที่เพิ่นอัน
ใส่หน้าผาก
เพิ่นเขียนให้หน้าผาก
อ่าก็
แต่เพิ่นเอาเก้าใส่ข้างหน้า
ก็คือหกเจ็ดนะแม่เนาะ
หกเจ็ดคือเก่า
อืม
หกเจ็ดเพิ่นหกเก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเพิ่นน่ะเพิ่นเอา
อ่า งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเขียนไทยทอง
โอ้ย้ำอยู่ตลอด
เก้าหกเจ็ดเก้าหก
อืม
ลงราง
เจ็ดเพิ่นน่ะ
แมนงวดนี้เขียนใส่หน้าผาก
เก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ด
เออ
อืม
เพิ่นย้ำตัวนี้ล่ะลองซื้อเบิ่งหามันแม่น้
โอ เอาบาทเดียวยก
เพิ่นย้ำให้จังซี้
เออยก
อืม
ยกป้ายให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนบาทนี่
เอาเน้นเน้นแคนแคน
เออเน้นๆ อืม
สามตัว
ลองซื้อเบิ่งเด้อ
อืม
ก็จะซื้อหลายซื้อพอฟังๆเบิ่ง
เออเอาเอาหอมปากหอมคอเนาะ
ของปากของคออย่าไปเอา
อืม
อืม
หลายเด้อย้านมันบ่แม่น
เออ
อ่าก็คือ
เอาน้องถุงเงินมาย้ำให้ปานนี้บ่มีว่าสิ
ซื้อลองเบิ่ง
อ่า
บ่แม่นแล้ว
อื
เพิ่นย้ำให้จั่งซี้ล่ะ
ม
เอาสไลด์ล่มทับไปแล้วบ่ที่
เออ
อืม
แน่ๆสไลด์เหมาไปแล้วเหรอ
เออ เออเหมาไปแล้ว
อืม
อาจารย์สไลด์เหมาแล้วเหรอ
เรียบร้อย ลอตเตอรี่
เพิ่นก็บอกว่ามาให้พ่อกับแม่มึงเพิ่นว่า
ได้ ลอตเตอรี่บ่ได้สองใบอยู่บ่เก้าหกเจ็ดคือไม่ได้ใบเดียวบ่นี่
เจ้
โอ้
คือไม่ได้ชุดหนึ่งบ่นี่
ซื้อแต่
ซื้อมื้อคืนนี่บ่คือซื้อมื้อเช้า
ซื้อมือเช้านี่แล้ว
ก่อนสิออกมานี่
ก่อนที่ออกมานี่ก่อนที่ออกจากบ้านเนี่ย
ป๊าดโธ่
โอ้คิดจังได๋จังไปซื้อเหรอ
จังว่าหาลอตเตอรี่มันมีไอ้แปดหกเจ็ดหกหกเจ็ด
เออ
อืม
มีเก้าหกเจ็ด
โอ
อ่ะ
ก็เลย้เลือกเอาใบเก้าหกเจ็ดเนี่ย
โอ
เจ้าเลือกเอาไปเก้าหกเจ็ด
อ่าเลยเลือกเอาใบเก้าหกเจ็ด
้
โอ
เอาอาจ้จะสามตัวแตกได้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่ากุมารทองถุงเงินงวด
ครับ
แม่น
นี้
เพราะโอ้
ผู้ใดที่ติดตามอยู่
อ่า
แต่พ่อบนบาทเลขตัวนี้ซื้อง่ายเลยไหมเนาะเพิ่นว่า
เออ
ซื้อง่ายซื้อง่ายสั่นว่า
โอ
อืม
้
โอ้เพิ่นเลยย้ำไว้ให้อยู่ตัวว่าซื้อง่าย
เออ
อืม
อืม
โอ้เอาตามได้เลยพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าซื้อเอาหกเจ็ดหกเจ็ดนะ
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีครับผม